นี่ทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติค่ะ สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point of View ค่ะแหมต้องบอกว่าช่วงนี้น้ำเหนือนี่มาแรงเหลือเกินนะคะทำให้หลายต่อหลายจังหวัดเนี่ยประสบอุทกภัยค่ะ ส่วนอีกหลายจังหวัดนี่ก็ต้องลุ้นกันไปนะคะ ส่วนวิวเนี่ยที่บ้านอยู่ติดคลองก็บอกเลยว่าใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันค่ะทุกคน เอาเป็นว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้โดยดีแล้วกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์ที่วิวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้มันคือเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้หลายคนมีความเห็นแตกต่างกันนะคะ คนบางกลุ่มมองว่านี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์นะมนุษย์เคยเจอเรื่องนี้มาแล้ว บางคนก็มองว่ามันเป็นแค่ตำนานแค่ความเชื่อที่เขาเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นแหละเป็นนิทานนะคะ ในขณะที่บางคนเนี่ยบอกว่าใช่มันเป็นตำนานมันเป็นนิทานนี่แหละ แต่มันก็มีเค้าความจริงมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อยู่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะวิวเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้น มาเล่าทุกคนฟังแล้วค่ะ ส่วนใครฟังแล้วจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ หรือว่าสามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เช่นกันค่ะสำหรับตอนนี้พร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าพูดถึงน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เราจะนึกถึงสิ่งอื่นไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเรื่องราวของโนอาห์แล้วก็เรือของเขานะคะ ซึ่งต้องขอออกตัวตรงนี้ก่อนค่ะว่าเรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เนื่องจากมันมีแหล่งที่มาที่หลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์นู้นบันทึกว่าแบบนี้คัมภีร์นี้บันทึกว่าแบบนั้น รวมไปถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกแบบนู้นแบบนี้ ดังนั้นวิวจะพยายามบอกที่มานะคะ ว่าเรื่องที่กำลังจะเล่าท่อนไหนในคลิปนี้มาจากที่ไหนค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะวิวลงอ้างอิงไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยเหมือนทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ ดังนั้นเอาละเราเกริ่นมากพอแล้วเข้าไปที่เรื่องของโนอาห์แล้วก็เรือของเขากันดีกว่าค่ะ เรื่องราวน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราพบได้แน่ๆในสองคัมภีร์ด้วยกันค่ะ เล่มแรกนะคะก็คือพระคัมภีร์ไบเบิลค่ะจะพบในปฐมกาลนะคะหกถึงเก้าค่ะ ในขณะที่อีกเล่มนึงนะคะก็คือพระคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ จะปรากฏอยู่ในซูเราะห์ที่ สิบเอ็ด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ค่ะ ซึ่งทั้งสองเล่มเนี่ยนะคะ เขียนออกมาคล้ายกันมากค่ะทุกคน แต่ว่าจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันนะคะ โดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นขึ้นหลังเหตุการณ์ที่สวนอีเดนหรือว่าสวนเอเดนนั่นแหละค่ะ คือหลังจากที่พระเจ้าสร้างอดัมกับอีฟหรือว่าเอวาเนี่ยนะคะ ขึ้นมาเป็นมนุษย์คู่แรกของโลกค่ะ สร้างขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าก็ทั้งคู่ก็สืบต่อลูกหลานกันมาหลายต่อหลาย generation นะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ พระเจ้ามองลงมานะคะยังโลกมนุษย์ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยทำไมพวกมนุษย์มันช่างชั่วร้ายแบบนี้ พระเจ้ารู้สึกผิดนะคะ ที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาค่ะ พระเจ้าก็เลยคิดว่าพระองค์เนี่ยควรจะกวาดล้างมนุษย์เนี่ยทิ้งทั้งโลกเลยนะคะ เรียกได้ว่า reset โลกใหม่แล้วเดี๋ยวสร้างใหม่ดีกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในบรรดามนุษย์ผู้ชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยดันมีมนุษย์อยู่คนนึงค่ะ ที่พระเจ้าเนี่ยชอบนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้นี่ช่างเป็นคนดีจังเลย ไม่เหมือนคนอื่นๆเลย คนคนนั้นก็คือโนอาห์นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่อ่านในเวอร์ชันคัมภีร์อัลกุรอานมาเนี่ยนะคะ เขาจะไม่เรียกคนคนนี้ว่าโนอาห์ค่ะ แต่เขาจะเรียกว่านูนะคะ โดยในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจะบอกว่านูเป็นคนที่ศรัทธากับพระเจ้าม มากๆนะคะแล้วก็เชิญชวนคนเนี่ยให้มาศรัทธากับพระเจ้าด้วยโดยบอกว่าถ้าใครศรัทธากับพระเจ้านะก็จะได้ดีได้นู่นได้นี่แต่ถ้าใครไม่ศรัทธากับพระเจ้าเนี่ยก็จะต้องมีการโดนลงโทษลงโทษก็ว่ากันไปค่ะถึงเขาจะมีสองชื่อนะคะแต่วิวขออนุญาตเรียกเขาว่าโนอาห์ตามคัมภีร์ไบเบิลนะคะเพราะว่าน่าจะคุ้นหูกับหลายๆคนมากกว่าค่ะในเมื่อพระเจ้าชอบโนอาห์นะคะเราก็ตัดสินใจแล้วว่าจะ reset โลกทั้งหมดพระเจ้าก็เลยมีการแอบกระซิบบอกโนอาห์มานะคะบอกว่าเดี๋ยวพระองค์เนี่ยนะจะล้างโลกจะ reset ทุกอย่างทิ้งหมดเลยนะแต่เนื่องจากเจ้าเป็นคนดีนะข้าจะแอบบอกให้ว่ารีบต่อเรือเอาไว้เร็วๆต่อเรือให้ใหญ่ๆเลยนะซึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยนะคะก็มีการบันทึกเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าเรือของโนอาห์เนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรยังไงเอาจริงๆนะเรือของโนอาห์ที่เรียกว่า Ark เนี่ยโนอาห์ Ark เนี่ยนะคะมันไม่ได้หน้าตาเหมือนเรือแบบปัจจุบันที่เราคุ้นกันหรอกแต่ว่าหน้าตามันจะเหมือนแบบกล่องมากกว่าเรือค่ะถ้าเราไปอ่านที่เขาบันทึกขนาดของเรือโนอาห์ไว้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรือโนอาห์นี่เล็กมากนะคือในจินตนาการของวิวตอนเด็กๆอ่ะวิวต้องคิดว่าเรือโนอาห์ต้องเป็นเรือขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆนะแต่จริงๆแล้วเรือโนอาห์นี่มีขนาดเล็กกว่าเรือไททานิกอีกนะคะนอกจากบอกให้ต่อเรือแล้วเนี่ยนะคะพระเจ้าก็ยังมีการบอกอีกค่ะบอกว่าเมื่อต่อเรือเสร็จแล้วนะให้โนอาห์เนี่ยลงไปอยู่ในเรือนี้พร้อมกับเมียตัวเองแต่ไม่ได้ไปแค่สองคนนะคะให้พาลูกๆทั้งสามของตัวเองไปด้วยค่ะได้แก่เชมฮามแล้วก็ยาเฟสนะคะรวมถึงลูกสะใภ้แล้วก็หลานๆของโนอาห์ด้วยค่ะพระเจ้าก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยขึ้นเรือไปให้หมดเลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะพระเจ้ายังบอกอีกว่าไม่ใช่เอาไปแต่ครอบครัวตัวเองนะต้องเอาเหล่าสัตว์ในโลกไปด้วยไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใช้งานหรือว่าสัตว์อื่นๆนะคะซึ่งสัตว์บางชนิดก็จะได้สิทธิพิเศษค่ะก็คือมีโอกาสได้ลงเรือโนอาห์ทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันค่ะส่วนสัตว์บางชนิดนี่ก็จะได้แค่คู่เดียวนะคะก็คือไปสองตัวเท่านั้นเพื่อสืบลูกสืบหลานต่อไปค่ะส่วนในเวอร์ชั่นของคัมภีร์อัลกุรอานนะคะจะแตกต่างกันนิดนึงค่ะก็คือคนที่จะได้ลงไปในเรือเนี่ยจะขาดลูกชายไปหนึ่งคนแล้วก็ครอบครัวของลูกชายคนนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีดราม่าอะไรบางอย่างในครอบครัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ยินต่อไปตอนที่เหตุการณ์มันเข้มข้นขึ้นนะคะแน่นอนว่าในทุกเวอร์ชันเนี่ยโนอาห์เป็นคนที่ศรัทธากับพระเจ้ามากๆใช่ไหมคะพระเจ้าบอกมาแบบนี้โนอาห์ก็จะต้องรีบต่อเรือค่ะก็ต่อไปต่อมานะคะซึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็บอกด้วยว่าในขณะที่นูต่อเรือนี่นะคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็มีความเยาะเย้ยประมาณว่าแบบบ้าบ้าทำไรอะต่อเรือทำไมอุ้ยไร้สาระบ้าเราเชื่ออะไรในหัวตัวเองนะคะซึ่งนูก็บอกคนเหล่านั้นไปค่ะบอกว่าอยากเยาะเย้ยก็เยาะเย้ยไปเลยแต่น้ำท่วมโลกเมื่อไหร่จมน้ำตายเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เองว่าใครจะได้หัวเราะทีหลังนะจ๊ะหลังจากนั้นนะคะโนอาห์ก็ต่อลงต่อเรือไปเรื่อยๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าในคัมภีร์เนี่ยเขาจะบอกว่าคนสมัยก่อนอายุยืนมากกว่าคนสมัยปัจจุบันใช่ไหมดังนั้นอายุขัยของคนสมัยก่อนจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยปีได้ค่ะโนอาห์ก็ต่อเรือไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งปีที่ตัวเองอายุได้หกร้อยปีค่ะในวันที่สิบเจ็ดเดือนสองของปีหกร้อยของอายุโนอาห์เนี่ยนะคะอยู่ดีๆฟ้าก็เปิดออกนะคะแล้วก็มีหยดน้ำจากฟ้าเนี่ยพรั่งพรูลงมามากมายค่ะในขณะที่ดินเนี่ยนะคะก็เปิดออกเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีน้ำบาดาลเนี่ยพุ่งขึ้นมามากมายเป็นน้ำพุเลยค่ะซึ่งทำให้โนอาห์นะคะตัดสินใจเกณฑ์ครอบครัวตัวเองแล้วก็เหล่าสัตว์เนี่ยขึ้นเรือให้ได้เร็วที่สุดค่ะในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่มีดราม่านะคะ
คือกันอานลูกคนหนึ่งของโนอาห์เนี่ยนะคะ
บอกพ่อบอกว่าไม่เอาจะไปขึ้นเรือทำไมขึ้นไปอยู่บนยอดภูเขาดีกว่าน้ำท่วมไม่ตายก็ท่วมไม่ถึงยอดภูเขาหรอกในขณะที่ทั้งคู่กำลังยืนเถียงกันไปเถียงกันมานะคะปรากฏว่า น้ำก็ซัดมาทำให้ลูกลอยตามน้ำไปเลยนะคะส่วนนูก็ได้แต่ยืนมองลูกตัวเองลอยตามน้ำไปค่ะและนี่คือสาเหตุที่ทำให้ลูกคนหนึ่งของโนอาห์ไม่ได้ขึ้นเรือนะคะหลังจากวันแรกที่น้ำเริ่มมาเนี่ยนะคะฝนก็ตกอย่างนี้ต่อไปสี่สิบวันสี่สิบคืนค่ะจนกระทั่งในที่สุดระดับน้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะท่วมทุกอย่างไปหมดเลยค่ะทำให้โนอาห์แล้วก็เหล่าสรรพสิ่งที่อยู่ในเรือเนี่ยนะคะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางน้ำแบบสุดลูกหูลูกตาค่ะหลังจากที่เรือโนอาห์เนี่ยลอยเท้งเต้งอยู่กลางน้ำนานแสนนานนะคะในขณะที่พระเจ้านะคะก็มีการบันดาลให้ลมเนี่ยพัดน้ำค่อยๆพัดค่ะทำให้น้ำเนี่ยค่อยๆลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในวันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดของปีเดียวกันค่ะเรือก็ลอยไปติดกับยอดเขายอดนึงนะคะชื่อว่ายอดเขาอารารัตค่ะก็คือภูเขาทั้งลูกยังจมน้ำอยู่แต่ยอดเขามันเริ่มโผล่ขึ้นมาตึ้งนึงแล้วไงถ้าเป็นเวอร์ชันอัลกุรอานนะคะจะบอกว่ายอดเขาเนี้ยคือยอดเขายาดีค่ะซึ่งอยู่ในเมืองอัลมูซิลนะคะใกล้ๆกับอิรักปัจจุบันนี่แหละและในตอนนั้นเองนะคะนูของอิสลามเนี่ยก็มีการร้องขอพระเจ้าค่ะคือเพิ่งจะมาร้องขอหลังจากผ่านไปแบบห้าเดือนแล้วนะว่าพระเจ้าช่วยลูกของข้าด้วยลูกของข้าโดนน้ำพัดไปแน่นอนว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ทำตามใจของนูค่ะแต่พระเจ้าบอกว่ามันไม่ใช่ลูกของเจ้าหรอกมันเป็นคนไม่ดีนะคะแล้วก็จบเรื่องนี้ไปค่ะปรากฏว่าพอน้ำเริ่มลดแล้วเนี่ยนะคะโนอาห์ก็จะต้องพยายามตามหาแผ่นดินค่ะว่าอุ้ยในบรรดาน้ำอันเวิ้งว้างเนี่ยมีตรงไหนที่มีแผ่นดินงอกมาแล้วบ้างนะคะดังนั้นโนอาห์นะคะก็เลยวัดโดยการปล่อยนกพิราบเนี่ยให้บินออกไปค่ะกะว่าถ้านกพิราบบินไปเจอแผ่นดินมันก็ต้องไป landing บนแผ่นดินถูกต้องไหมแต่นกพิราบเนี่ยนะคะก็ดันบินกลับมาที่เรืออีกครั้งหนึ่งค่ะโนอาห์ก็เลยต้องรอต่อไปนะคะจนกระทั่งเจ็ดวันผ่านไปค่ะโนอาห์ก็เอานกพิราบตัวเดิมเนี่ยนะคะปล่อยออกไปอีกรอบค่ะปรากฏรอบนี้นกกลับมาเหมือนเดิมเลยนะแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือนกคาบใบมะกอกมาด้วยค่ะแปลว่ามันมีแผ่นดินปรากฏอยู่แล้วมีต้นมะกอกอยู่ในแผ่นดินสักที่หนึ่งนะคะนี่ไงเริ่มมีความหวังแล้วแหละและแล้วในที่สุดนะคะอีกเจ็ดวันถัดไปค่ะโนอาห์ก็ปล่อยนกพิราบออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะและคราวนี้ค่ะนกพิราบก็ไม่กลับมาอีกเลยนะคะชัดเจนว่ามันมีแผ่นดินเกิดขึ้นแล้วแน่ๆค่ะโนอาห์และสรรพสิ่งบนเรือก็อยู่อย่างมีความหวังแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในปีที่โนอาห์อายุได้หกร้อยหนึ่งค่ะในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสองเนี่ยนะคะในที่สุดน้ำทั้งโลกก็แห้งไปค่ะก็คือพอจะมีแผ่นดินให้ใช้ชีวิตอยู่ได้เหมือนกับก่อนน้ำท่วมแล้วนะคะดังนั้นพระเจ้าก็เลยบอกว่าให้โนอาห์และครอบครัวและเหล่าสัตว์เนี่ยกลับไปอยู่บนแผ่นดินได้แล้วแล้วก็ช่วยไปเพิ่มเผ่าพันธุ์เพิ่มอะไรให้มากมายขึ้นทั่วโลกค่ะดังนั้นโนอาห์นะคะก็เลยทำตามคำสั่งของพระเจ้าค่ะแล้วก็ขึ้นมาก่อร่างสร้างตัวบนแผ่นดินนะคะซึ่งหลังจากที่กลับมาก่อร่างสร้างตัวบนแผ่นดินเนี่ยโนอาห์ก็ทำตัวเป็นคนดีมากๆนะคะก็คือสร้างแท่นบูชาพระเจ้าค่ะแล้วก็มีการบูชาพระเจ้าอะไรต่างๆสุดท้ายพระเจ้าก็เลยสัญญากับโนอาห์ค่ะว่าอืมในฐานะที่เจ้าเป็นคนดีนะข้าสัญญาว่าข้าจะไม่สาปแผ่นดินจะไม่ล้างโลกจะไม่กวาดล้างมนุษยชาติแบบนี้อีกแล้วนะคะที่สำคัญนะคะพระเจ้าไม่ได้สัญญาปากเปล่าค่ะทุกคนแต่ว่ามีการมอบสิ่งแทนคำสัญญาให้ด้วยนะคะนั่นก็คือ สายรุ้งนั่นเองค่ะ โดยเขาบอกว่าทุกครั้งที่มนุษย์มองเห็นสายรุ้งเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการย้ำเตือนคำสัญญาค่ะว่านี่แหละพระเจ้าสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ทำลายมนุษยชาติค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะที่วิวเล่าไปก็คือเรื่องราวของโนอาห์ที่มาจากพระคัมภีร์ไบเบิลแล้วก็พระคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าหนังสือสองเล่มนี้ไม่ใช่แค่สองเล่มที่เขียนเรื่องน้ำท่วมโลกค่ะ แล้วก็ไม่ใช่สองเล่มแรกด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีหนังสือที่เก่ากว่านั้นที่พูดถึงเหตุการณ์น้ำท่วมโลกคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือมหากาพย์นะคะของชาวบาบิโลเนียค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะคะ คือชาวบาบิโลเนียเนี่ยเขามีมหากาพย์เรื่องนึงค่ะ ถือว่าเป็นมหากาพย์เรื่องแรกของโลกนะคะ นั่นก็คือมหากาพย์กิลกาเมสนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Epic of Altrasis นะคะ คือทั้งสองเรื่องเนี่ยนะคะ มีการกล่าวถึงน้ำท่วมโลกแทบจะแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็คือบอกว่ามีเทพเจ้า คือเขาต้องเป็นเทพเจ้านะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ศาสนาคริสต์ใช่ไหมชาวเมโสโปเตเมียเขาจะเชื่อเรื่องเทพเจ้าหลากหลายองค์ของเขาไปค่ะ เขาก็จะบอกว่ามีเทพเจ้าเนี่ยนะลงมากระซิบคนบอกว่าจะมีน้ำท่วมโลก คนนั้นก็มีการต่อเรือแล้วก็พาครอบครัวตัวเองหนีน้ำแบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะทุกคน ซึ่งทำให้หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเฮ้ยทำไมไอ้พล็อตน้ำท่วมโลกเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่เป็นสากลจังเลย หรือว่านี่มันคือบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ มันเคยเกิดเหตุการณ์นี้จริง ๆ แล้วหรือเปล่านะ คนก็เลยพยายามจะตั้งทฤษฎีอะไรต่างๆ ขึ้นมามากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหลาย ๆ คนเนี่ยเชื่อว่าแกรนด์แคนยอนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ มันน่าจะเป็นรูปทรงอย่างนั้น เพราะว่ามันเคยมีน้ำท่วมใหญ่บริเวณแกรนด์แคนยอนแน่ๆเลย เนื่องจากดูลักษณะแกรนด์แคนยอนสิทุกคน นึกออกไหมว่าหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับโดนน้ำกัดเซาะมาอย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทฤษฎีแกรนด์แคนยอนเกิดขึ้นพร้อมๆกับโนอาห์เนี่ยก็โดนล้มล้างไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าจากการสำรวจทางธรณีวิทยาอะไรต่างๆ เขาก็ฟันธงมาแล้วว่าแกรนด์แคนยอนมันไม่ได้เกิดในสมัยที่มีมนุษย์แน่ๆ มันเกิดมาเป็นล้านๆปีก่อนมนุษย์เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นทฤษฎีนี้ตกไปค่ะ ดังนั้นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็มีการลงความเห็นตรงกันแหละว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่นะจนกระทั่งไม่เหลือแผ่นดินเลยทั้งโลกมนุษย์อยู่ไม่ได้เลยเนี่ยนะ น่าจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงทางประวัติศาสตร์ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่เขาบอกว่าไม่จริงคือไม่จริงที่ว่ามันมิดทั้งโลกท่วมหมดโลกไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่เขาก็ยังมีการเชื่อค่ะว่าเป็นไปได้นะว่ามันเคยมีน้ำท่วมครั้งใหญ่มากๆในประวัติศาสตร์นะคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นที่มาของการบันทึกเรื่องเรือโนอาห์นี่แหละ เขาก็เลยหันไปหาคำตอบเรื่องนั้นแทนค่ะว่าแล้วเรือโนอาห์เนี่ยมันมีจริงไหมนะคะ ซึ่งนักวิชาการหลายคนนะคะ ก็ไปฟันธงกันค่ะบอกว่าโอ้ยมันไม่ใช่น้ำท่วมทั้งโลกหรอกแต่มันคือน้ำท่วมครั้งใหญ่บริเวณอารยธรรมเมโสโปเตเมียนี่แหละ เพราะว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสใช่ไหมคะ มันเป็นลุ่มแม่น้ำมันจะไปแปลกอะไรที่อยู่ดีๆน้ำมันจะท่วม เออ มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะนะ หนึ่งในทฤษฎีที่ทำให้เขาเชื่อกันนะคะ ว่ามันน่าจะเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่แถวนั้นเนี่ยก็คือทฤษฎีการเกิดของทะเลดำนั่นเองค่ะ ถ้าดูจากแผนที่ข้างๆนะคะ จะเห็นว่ามันก็ดูหน้าตาจะเป็นทะเลสาบมากกว่าหรือเปล่า แต่ว่าน้ำในทะเลดำเนี่ยมันดันเป็นน้ำเค็มนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ รอบๆทะเลดำเนี่ยดินมันก็ไม่ได้เค็มไม่ได้อะไร แต่ว่าเป็นบริเวณที่เพาะปลูกได้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับเป็นน้ำจืดซะอย่างนั้นเลยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยมีการตั้งทฤษฎีค่ะว่าเป็นไปได้ไหมนะว่าสมัยก่อนเนี่ยทะเลดำมันไม่ใช่ทะเล แต่มันเป็นทะเลสาบมาก่อน มันเป็นน้ำจืดมาก่อนนะ แต่ว่าตอนช่วงประมาณหมื่นปีที่แล้วเนี่ยนะ มันเป็นยุคสิ้นสุดของยุคน้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยละลายทั่วโลก พอน้ำแข็งละลายเนี่ยมันก็เลยทำให้น้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นใช่ไหมน้ำมันก็เลยท่วม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ท่วมสูงอะไรมากหรอก ก็สูงแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเท่านั้นแหละ แต่ว่าผลจากการน้ำท่วมครั้งนี้ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ สองพัน ตารางกิโลเมตรนะคะ เท่ากับประมาณจังหวัดนครปฐมเนี่ย มันดันน้ำท่วมไปหมดเลย พอแผ่นดินตรงนั้นน้ำท่วมหมดปุ๊บ แผ่นดินที่มันเคยกั้นระหว่างทะเลสาบที่เคยเป็นทะเลดำกับทะเลแบบทะเลทะเลอ่ะ มันก็เลยหายไปค่ะ น้ำทะเลก็เลยทะลักเข้ามาในทะเลดำนะคะ สุดท้ายนะคะ พอน้ำเลิกท่วมเนี่ย ทะเลดำมันก็เลยเหลือกลายเป็นทะเลน้ำเค็มที่อยู่ในแผ่นดินในที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะ มันก็ยังมีทฤษฎียิบยิบย่อยๆอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ เช่น มีคนส่องดาวเทียมส่อง Google Map แล้วก็ไปเจออะไรรูปทรงแปลกๆ ไปอยู่บนยอดเขา แล้วก็สันนิษฐานว่า เอ๊ะ หรือว่านี่มันคือเรือโนอาห์หรือว่านู่นหรือว่านี่คือเรือโนอาห์นะคะ ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังไม่สามารถพิสูจน์กันได้ค่ะ ก็ทิ้งไว้ให้เป็นเรื่องราวที่ทำให้มนุษยชาติ นักประวัติศาสตร์ นักวิจัยอะไรต่างๆ ไปค้นหากันต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่วิวเก็บมาเล่าทุกคนฟังค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาจริงๆนะทุกคน เมื่อกี้วิวอาจจะพูดไปถึงแบบคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ไบเบิล หรือว่าความเชื่อเมโสโปเตเมียที่มันดูแบบใกล้ๆกันอยู่เป็นความพื้นฐานความเชื่อตะวันตกใช่ไหมว่ามันเคยเกิดน้ำท่วมโลกมาก่อน แต่จริงๆ ถ้าเราไปดูพวกตำนานนิทานทั่วโลกนะ ไอ้เรื่องเหตุการณ์ที่น้ำท่วมทั้งโลกแล้วก็แบบล้างโลกแล้วทำให้โลกเกิดขึ้นใหม่ได้ หรือว่าโลกเกิดจากผืนน้ำล้วนๆเนี่ยมันมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งช่องเราก็เคยเล่าไปหลายต่อหลายเรื่องแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ตัวเราสุด อย่างตำนานไตรภูมิพระร่วงก็มีเล่าใช่ไหมบอกว่าอยู่ดีๆก็มีพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นบนฟ้าทำให้ทุกอย่างร้อนไปหมด พอร้อนไปหมดอยู่ดีๆก็มีฝนตกลงมาเจ็ดวันเจ็ดคืนทำให้น้ำท่วมโลก แล้วหลังจากนั้นก็มีลมเนี่ยมาพัดพัดพัดจนน้ำแห้งไปสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นแผ่นดิน มีความคล้ายเหมือนกันนะ มีความคล้ายตรงที่พระเจ้าให้แบบลมพัดแล้วก็น้ำลดใช่ไหมคะ นอกจากนั้นไม่พอนะคะตำนานญี่ปุ่นหรือว่าตำนานอียิปต์ก็ยังพูดเลยว่าโลกเนี่ยเกิดจากผืนน้ำก่อนแล้วอยู่ดีๆก็เริ่มมีแผ่นดิน แล้วก็มีคนไปทำนู่นทำนี่ทำให้เกิดเป็นแผ่นดินขึ้นมานะคะ เรียกได้ว่ามันก็น่ามีเค้าเหมือนกันนะว่ามันน่าจะเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่มากๆในประวัติศาสตร์นี่แหละ แต่ว่าชนชาติไหนอารยธรรมไหนบันทึกแบบไหนก็เป็นเรื่องของชนชาตินั้นๆค่ะ เอาจริงๆวิวไม่รู้หรอกว่าทุกคนคิดยังไง แต่ส่วนตัววิวนะถ้าให้จินตนาการแบบเว่อร์ๆเลยนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติหรอก แล้วมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งเดียวด้วย มันอาจจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมแต่ละครั้งที่แตกต่างกันไปในชีวิตของแต่ละคนที่เป็นคนบันทึกประวัติศาสตร์เหล่านี้ค่ะ แต่ว่าในเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งที่สูญเสียมากที่สุดในชีวิตของคนคนนั้นที่บันทึกประวัติศาสตร์นั้นๆ ก็เป็นไปได้นะคะ เช่นอย่างชีวิตพวกเราเนี่ยในช่วง generation ประมาณนี้เนี่ยนะ ก็จะรู้สึกว่าน้ำท่วมครั้งที่หายนะที่สุดในชีวิตก็คือเมื่อปี ห้าสี่ ใช่ไหมหรือว่า ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่เราก็อาจจะเป็นครั้งที่แบบน้ำท่วมหนักถึงขนาดพายเรือรอบลานพระบรมรูปทรงม้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะวิวก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงๆค่ะ ที่เจอเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่ากำลังรอใจตุ้มๆต่อมๆกันอยู่ว่าจะมีน้ำท่วมบ้านตัวเองไหมนะคะ ให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ในที่สุดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ